สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำไก่ห่อใบเตยค่ะเพื่อนๆ อ่า เพราะว่าใบเตยที่สวนของพี่การตอนนี้กำลังงาม เยอะจัด เอามาห่อซะดีกว่า อ่า เราก็มาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบที่จะทำไก่ห่อใบเตยนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว และพี่การก็มีสูตรนะคะ อยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูอร่อยๆจัดให้สำหรับสมาชิกเลยค่ะ เนื้อไก่นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ กระเทียมสามกลีบนะคะ กระเทียมจีนค่ะ พริกไทยประมาณ สามสิบ เม็ดนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นรากผักชีนะคะ พี่การได้หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณสามรากค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็งาคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวพี่การก็จะใส่น้ำมันงานะคะ ไปสองช้อนโต๊ะ ถ้าใส่ถ้วยเดี๋ยวก็จะอยู่แต่ในถ้วยนะคะ ใส่ไม่ถึงค่ะ แล้ววันนี้พี่การใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอัมพวานะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไป หมักไก่ค่ะ เครื่องปรุงสำหรับหมักไก่ของเราก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการหมักไก่ พี่การก็ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบเตย เราเราตัดไว้ให้เขาสลบนิดนึงเวลาห่อจะได้ไม่แตกนะคะเพื่อนๆ เอามาสักสิบ สิบห้าใบก่อน เดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไปตัดใหม่ อ่า ต่อมานะคะ เราก็เอาสามเกลอตำเลยค่ะ พริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ ตำให้แหลกเลยค่ะ พอเราตำแหลกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปคลุกไก่ ของเรานะคะ ใส่เลยค่ะ รากผักชี จะได้หอมๆ ขั้นตอนนี้เราก็จัดการตำให้ละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดได้ที่เดี๋ยวเราก็ไปใส่ไก่ของเรา เอาสามเกลอใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำมันงานะคะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ เกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ หอม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะถ้าบ้านเพื่อนๆมีกะทิสดก็ใส่กะทิสดก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลย แต่วันนี้พี่การใช้เป็นกะทิสำเร็จรูป จะดูซิว่ารสชาติออกมานี้อร่อยไหมคะ เราใส่งาลงไปก่อนนะคะ งาก็ของเราก็คั่วสดๆเลยค่ะ อืม หอมกรุ่นเลยนะเนี่ย อ่า อ่า ใส่กะทิลงไปนะคะ ประมาณสัก สองสาม ช้อนนะคะ อ่า สองสามช้อนก็คือ ห้า ช้อนนะคะเพื่อนๆ อ่า ใส่แล้วค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหมักเอาไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ช่วงเวลาพัก สิบห้า นาที เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวเราให้ไก่ เอ่อ หมักไว้ก่อน ให้ครบ สิบห้า นาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาห่อใบเตยทอดนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้ว เอาไปพักไว้ เอาน้ำใส่นะคะ อ่า ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าใส่เยอะกว่านี้เดี๋ยวจะเค็ม สี่ช้อนโต๊ะพอนะคะ ตามด้วยนะคะ อ่า ซอสดำหรือว่า เอ่อ ซอส เอ่อ ซีอิ๊วหวานก็ใช้ได้นะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ นี้พี่การใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ พอเราใส่น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่งาที่เราคั่วของเราอะค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไป อ้อ อย่าลืมนะคะ ใส่ไอ้นี่ ขิง ขิงขูดประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ ขิงแก่ค่ะ เพิ่มความหอม อ่า ใส่เลยค่ะ อ่า งาของเราคั่วเรียบร้อยแล้ว สองช้อนโต๊ะใส่นะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่การก็จะไปตั้งไฟนะคะ ให้เขาเดือดแล้วก็ เอ่อ งวดแบบเหนียวๆนะคะ อ่า อันนี้เราตั้งไฟไว้ก่อน ต่อมานะคะ เราก็มาห่อไก่นะคะ เอาใบเตยนะคะ มาห่อนะคะ อ่า พี่การทำให้ดู สองสาม ชิ้นนะคะ อ่า เราต้องห่อให้แน่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ ไก่เขาจะหลุดออกมาจากใบเตย อ่า เราก็ค่อยๆใส่ไก่ลงไปนะคะ ถ้าใส่ถุงมือก็จะไม่ถนัดนะคะ เพื่อนๆ พี่การใช้มือเลยค่ะ อ่า เราก็จับนะคะ อ่า ใบเตยนี่ถ้าใหม่ๆ เดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ เพื่อนๆจะต้องเอามาพักไว้ให้เขาเหี่ยวนิดนึง จะได้ห่อง่ายๆนะคะ พี่การห่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่า เราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไก่ของเราลงไปทอด ใช้ไฟปานกลางนะคะ จะใช้เวลาทอดประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่จำนวนค่ะ เวลาเราใส่เยอะก็จะช้านิดนึงนะคะ ใช้ไม่นาน ใช้เวลาทอดไม่นาน เพราะว่า เอ่อ เนื้อไก่เขา เอ่อ พี่การได้หั่นแบบบางๆ ไม่ได้หนามาก แต่ว่าหั่นชิ้นใหญ่ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ กลับดู พอเนื้อไก่เขาเริ่มเหลืองก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็พยายามกลับดูนะคะ ใช้ที่คีบก็ได้ค่ะ พลิกไก่เนี่ยนะ ถ้าเรามัด ถ้าเรามัดแน่นห่อแน่นไก่ก็จะไม่ ไม่ ไม่หลุดออกมาจากใบเตยนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ จะไม่หลุดออกมา อาจจะแพรมออกมานิดนึง เพื่อให้เราสังเกตว่าไก่สุกหรือยัง แต่ไม่หลุดแน่นอน ไก่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเหลืองได้ที่แล้วก็ตักออก นะคะ แล้วก็กลับไปกลับมานะคะ ค่อยๆกลับไปเรื่อยๆ สังเกตที่ใบเตยค่ะ ถ้าใบเตยเขาค่อนข้างที่แบบว่า เออ สุกแล้วนะคะ เออ สีเขียวแบบจางแล้วก็ถือว่า เออ ใกล้สุกแล้วนะคะ เพราะใบเตยเขาจะไม่หนา ใบเขาจะบางนะ เห็นไหมคะ พอเนื้อไก่เหลืองได้ที่ก็เป็นอันสุกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เราก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ แล้วเราก็เอามาจัดจานเสิร์ฟค่ะ น้ำจิ้มของเราก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่การได้ยกลงเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เราก็ พอสะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ พอเราเอาไก่ใส่จานนะคะ เราก็ ใส่น้ำจิ้มลงไป หอมนะคะ เวลาเราจิ้ม น้ำไก่จิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ย ซีอิ๊วเนี่ย หอม หอมงาค่ะเพื่อนๆ เพราะเราใส่งาเยอะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ห่อใบเตยของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ